แฟนๆละคร เขามาหาเราแล้วเขาก็บอกว่าละครสนุกมากๆ คือมันคุ้มมากๆกับการที่เราบุกป่าฝ่าดง แล้วเราก็ถ่ายกันค่อนข้างที่จะพลีชีพ เพราะว่ามันถ่ายยากมากเรื่องด้วยความเป็นพีเรียดเมื่อพันปีที่แล้วด้วยอะค่ะ แล้วก็เครื่องแต่งกายต่างๆ คืองานหินไปหมดทุกอย่างเลย เฮ้ยหนูแบบ หนูกรี๊ดเลยนะ กรี๊ดแล้วคือโทรคุยกันกับพี่เดียเลยนะ คือพี่เดียน่ากรี๊ดใส่โทรศัพท์ โทรศัพท์พังไปแล้วค่ะ สัญญาณ Wi-Fi ยังไม่เสียงดังเท่าหนูกับพี่เดียอ้าย อ่าแล้วแล้ววันก่อนไปเจอพี่ตุมตาม ไปเจอกล้อง ไปเจอน้องคิมไปออกงานนะคะ คือ แฟนๆละคร เขามาหาเราด้วย แล้วเขาก็บอกว่าละครสนุกมากๆ คือมันคุ้มมากๆกับการที่เราบุกป่าฝ่าดง แล้วเราก็ถ่ายกันค่อนข้างที่จะพลีชีพ เพราะว่ามันถ่ายยากมากเรื่องด้วยความเป็นพีเรียดเมื่อพันปีที่แล้วด้วยอะค่ะ แล้วก็เครื่องแต่งกายต่างๆ คืองานหินไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการจินตนาการกับ ซี จี บู๊แอคชั่น การดีดพิณ ไล่ลำ ร้องกลอนลำ ทุกอย่าง ไม่ว่าตัวบทเองก็มีความซับซ้อนมากๆ พอได้เห็นเรตติ้งแล้วคือแบบ หายเหนื่อยแบบปลิดทิ้งเลยค่ะ เพราะว่าเราเพิ่ง on ไปได้ประมาณ สามสี่ ตอน แล้วเรตติ้งเราขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วคือเยอะมากๆ เราดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านจริงๆนะคะ
เห็นหลายคนเล่าบอกว่าตอนถ่ายทำคือมันมันมันโหดจริงๆทั้งไปถ้ำทั้งไปอะไรใด
โหดมากใช้คำว่า ใช้คำว่า ตั้งแต่ถ่ายละครมาเรื่องนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบ เราอยู่ในป่าเยอะมากที่สุดแล้วค่ะ ยิ่งกว่าละครแอคชั่นที่เราเราเคยรับบทบู๊แอคชั่นใช่ไหมคะเป็นนักฆ่าสาว เราก็จะแบบเตะต่อยสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะไม่ได้เข้าป่าเยอะเท่าเรื่องนี้ เรื่องนี้เราไปถ้ำเฉพาะถ้ำเราไปประมาณสามที่นะคะ หรือว่าจะเป็นป่าป่าเราก็ไปหลายที่มากๆอะค่ะ คือนับไม่ได้แล้วอะค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำตก น้ำตกหรือ location ต่างๆ คือบอกเลยว่า ห้องแอร์นี่นับได้เลยนะคะ ว่าไม่เกินสาม สามโลสาม สาม สามคิวหรือสามโลอะไรประมาณนี้ค่ะ คือน้อยมากๆ คือแทบจะนับคิวได้เลยว่าเรามี ฉากข้างในที่เป็นในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นที่วัง มันจะเป็นที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในบ้านก็จะมีบ้าง แต่ว่ามันก็จะน้อยกว่า
ๆเรารู้สึกไงบ้างกับการที่เราได้ถ่ายทอดตำนานอันลือเรื่องอันนี้
จริงๆอ่ะหนูแบบ รู้จักตำนานนี้มาค่อนข้างที่จะ น่าจะช่วงช่วงสักมหาลัยอะค่ะเริ่มเริ่มรู้จักตำนานนี้ แล้วก็ชาวอีสานทุกคนก็รู้จักกับตำนานนี้ค่ะอืมเรียกได้ว่าแทบจะทุกคนเลย เพราะว่า มันเป็น มันเป็นตำนานที่อยู่คู่คนอีสานมานานมาก หนูก็เลยค่อนข้างที่จะซึมซับ แล้วก็เราอะเคยคิดเคยฝันไว้ว่าเอออยากให้มีละครเรื่องนี้จังเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นละครที่มีตำนานที่พวกเราก็ค่อนข้างที่จะ อินทุกคนก็คืออินอินกับตำนานนี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีของชาวอีสานนะคะ เพราะว่า เราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นจังเลยว่าในยุคสมัยนั้นเครื่องแต่งกายแบบนี้อุ้ยเราจินตนาการมันน่าสนุกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราได้มารับบทมณีลิน แล้วมณีลินก็คือเป็นคนที่วิปัสสนากรรมฐานด้วย เรารู้สึกโอ้โหมันทุกคือทุกคนในในกองคุยกันเลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่เดียนาเองที่ เล่นเป็นไอ่คำหรือว่าตัวกล้องที่เป็นผาแดงพี่ตูมตามเป็น พังคีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกตัวละครคือถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ แล้วก็ถ่ายทอดในบทของมณีรินให้กับทุกคนได้ชมค่ะ
สุดท้ายให้ชวนลุ้นกับบทสรุปละครเรื่องนี้หน่อย
ค่ะก็อยากฝากนะคะทุกคนนะคะ รับชมละครผาแดงนางไอ่รับชมสดด้วยกันค่ะ หรือว่าคุณจะย้อนหลังที่ ทรู ไอ ดี ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณรับชมสดคุณก็จะเจออะไรใหม่ๆดีๆ ไปพร้อมกันกับพวกเรา เพราะว่านักแสดงทุกคนก็คือเฝ้าหน้าจอกันมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าพวกเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ทำ mission ให้ complete ได้หรือเปล่าค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ มีครบทุกรสแน่นอนค่ะ